คนที่เสริมหน้าอกไปนะคะ มาฟังรีวิวการใช้งานหน้าอกแล้วก็สิ่งที่คุณจะเจอหลังจากทำหน้าอกกันค่ะ อันดับแรกนะคะคือหน้าอกสองข้างอ่ะมันจะบวมไม่เท่ากันเจ็บไม่เท่ากันแข็งไม่เท่ากันตึงไม่เท่ากันและยุบบวมไม่เท่ากันนะคะมันมักจะมีข้างหนึ่งที่มันนิ่มกว่าดูต่ำกว่าสวยกว่าเสมอ กว่าจะเข้าที่ร้อยเปอร์เซ็นต์จริงๆอ่ะคือปีหนึ่งอันนี้บอกจากทั้งประสบการณ์ของลูกค้าแล้วก็ประสบการณ์ของตัวเองเลยนะคะ อันดับที่สองก็คือการใส่เสื้อในค่ะ ตอนแรกมันจะมีโครงเป็นแบบเป็นเส้นอย่างเงี้ยให้เราก็ใส่เส้นนี้ไปก่อนนะคะกับไอแผ่นที่แปะตรงนี้เพื่อไม่ให้ซิลิโคนมันลอย ซึ่งอันเนี้ยใช้เดือนหนึ่งนะคะ หลังจากเดือนหนึ่งใช้เป็นแบบเหมือนเสื้อกล้ามตัวหลวมๆของ Uniqlo ของ Wacoal ก็ได้ไม่มีโครงหลวมๆแล้วก็ไม่รัดต่อไปจนถึง สาม เดือน หลังจาก สาม เดือนสามารถใส่เสื้อในตามปกติได้ค่ะ แต่จะบอกว่าไม่จำเป็นต้องใส่มีโครงก็ได้นะคะ เพราะว่าหน้าอกที่ทำมาน่ะมันจะสวยตั้งแต่งตึงอยู่แล้วโดยที่ไม่จำเป็นต้องใช้โครงเข้าช่วยเลยค่ะ แล้วก็ที่สำคัญคืออย่าใส่เสื้อในหรืออะไรก็ตามที่มันไปกดหน้าอกเพื่อให้มันเสียทรงนะคะ มาพูดถึงเรื่องการใช้งานติดเรทเอ็กซเรย์อะไรหน่อยนะทุกคนนะ ก็คือว่าเดือนแรกอะถ้าใครจะใช้งานหน้าอกกรุณาแค่ลูบนะคะ ยังไม่ขยำนะทุกคน เดือนที่หนึ่งถึงเดือนที่สามอาจจะมีการบีบได้บ้างอะไรบ้างนะคะ แล้วก็หลังจากที่เดือนที่สามไปก็คืออาจจะแบบขยำได้แรงขึ้นหน่อยนะคะ แต่ว่าถ้าจะเอาชัวร์ๆเลยแบบใช้งานได้ตามสบายจริงๆแบบสนิทมากๆอะไรเงี้ยขอรอสักปีหนึ่งนะคะ ปีแรกก็พยายามถนอมถนอมน้องน้อยหน่อยนะคะ เขาจะได้อยู่คู่กับเราไปนานๆค่ะ